สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับลุงเอส ลุงเอสเสื้อแบบลายเสือดาว <laughs> โอเค ตอนนี้เหมือนจะเจอ The Plague นะครับผมหรือว่าตัวอ้วกนั่นเอง ซึ่งเขาเอาล็อกเครื่องมาด้วยนะ คือน่าจะไม่ธรรมดาพอสมควร แล้วมาเจอด่านนี้ด้วยไง คือ <laughs> เป็นด่านที่เล็กพอสมควร โอ้เขาไล่อ้วกไว้ตรงนั้นหมดเลยว่ะ มีคนปั่นอยู่ตรงนี้ด้วย เขาไล่อ้วกฝั่งบ้านใหญ่ไปหมดเลยอะเฮ้ยเรามาปะเนี่ย เหมือนจะมาแล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วยไง ขอฉีกออกมาก่อนแล้วกัน <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาจู๊กเลย คือฝีมือเราที่ห่างหายกันไปนานนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาการปรับตัวเล็กน้อยนะ คือโอ้โหเครื่องตรงนี้ <laughs> โดนโดนอ้วกใส่แล้วว่ะ เดี๋ยวผมพยายามจะหาเวลามา stream กับท่านผู้ชมอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็หาเวลาอยู่นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างที่ไหนก็จะมา stream พูดคุยกับทุกคนนะครับผม โอ้โหแล้วแต่ว่าเครื่องโดนอ้วกไปหมดเลย โอ้แล้วผมจะปั่นไงวะเนี่ย ดูดิ <laughs> โอ้โห แล้วดูควันควันขโมงเลย โอ้โหเขาอ้วกใส่แบบแม้กระทั่งตู้อะตอนเนี้ย อ้วกใส่หมดทุกที่ เขาอยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผมเอาไฟฉายมาด้วยนะ เครื่องบนบ้านใหญ่นี่ปั่นได้หรือเปล่าไม่รู้ เหมือนจะมีคนโดนไล่อยู่ตรงนี้ปะนี่ไงจริงด้วย โอเคเผื่อจะส่องไฟได้ขอ ตามติดชีวิตลอรี่หน่อยแล้วกัน ผมเอาไฟฉายมานะครับผม ก็ต้อง <laughs> ขอส่องหน่อยแล้วกัน ปกติเอาไฟฉายแบบจัดเต็มมาไม่ค่อยได้ส่องนะ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นไร แต่ว่าเอาไฟฉายเหลืองไม่ใส่อะไรมากับได้ส่องเฉยเลย โอเค แล้วโดนไล่ยับยับ ผมปั่นยังไม่ได้เลยสักเครื่องเลย ตอนนี้เพื่อนติดเชื้อไปแล้วสองคนนะผม คนที่โดนไล่กับคนที่แบบน่าจะไปฝืนปั่นเครื่องอะ โหเรามา <laughs> มายืนดูเพื่อนจู๊กไง แล้วเพื่อนจู๊กแบบคมๆไปก่อน ตายยากหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหหลอกกระโดด เราก็โดนไปก่อนหนึ่งทีอะ หันหน้ามาขอร้อง โอ้โห หันหน้าไปทางนั้น <laughs> อุตส่าห์รอตั้งนาน โถ โอเค ขอปั่นไฟก่อนแล้วกัน โอ้เครื่องนี้เหมือนก็ โอ้โห มันโดนอ้วกด้วยไง เครื่องนี้ผมก็ปั่นไม่ได้ ตอนนี้ผมยังไม่อยากติดอ้วกนะครับผม ผมยังไม่อยากติดอ้วกแบบไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอดูเอ้ย เครื่องนี้ เครื่องนี้เหมือนจะปั่นได้ แล้วผมก็ขอปั่นเลยแล้วกัน โอเค ยังห้าเครื่องอยู่เลยนะ น่าจะตึง มาปะเนี่ย มาชัวร์ โอเค คือทริคสำหรับมือใหม่เนี่ยผม คือถ้าเจอตัวนี้นะ พยายามอย่าเพิ่งล้างหน้านะ ถ้าเราโดนอ้วกใส่อ่ะ คือถ้ายิ่งล้างหน้าจะทำให้ฆาตกรเล่นง่ายมากขึ้นนะ คือถ้าเราไปล้างหน้าใช่ไหม เขาก็จะเก็บอ้วกเลือดเราได้แล้วครับผม เราก็จะโดนสาดอ้วกเลือดใส่แบบ เราจูไม่ได้เลยอะ โอเค เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งล้างนะ เพราะว่าผมเห็นส่วนใหญ่คนเล่นใหม่นี่ล้างบ่อยเหลือเกิน แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมลำบาก ผมต้องพับอ่ะ แล้วพับไปเลยละกัน พับไปเลยละกัน แล้วก็ติดอ้วกไง ติดอ้วกไงแล้วผมก็กระโดดจริงกระโดดไปกระโดดกลับไม่โดนนี่ไงแล้วมีคนล้างหน้าแล้วไงโอ้โหเคส เคสล้างหน้าแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่โอ้โดนมาเนี่ย หลอกเฮ้ยโอ้โหมันติดกล่องวะทุกคนไม่ได้ แต่ว่าได้ไปแล้วหนึ่งเครื่องไง โอเคตรงนี้จู๊กเด็กได้ครับผมแต่ว่าตรงนี้มีรูสองฝั่งนะ เราอาจจะโดนดักได้ โอเคเราก็จู๊กเด็กไปอีกสักรอบก่อน ต้องดูก่อนนะว่าเขาจะกระโดดทางไหน อุ้ยโอ้โหกระโดดทางนี้โอ้แย่ละ แย่ละไม่น่าเข้าไม้ทัน ต้องตายยากตายยากไปก่อนโอ้โหไม่ได้ว่ะผมพลาดว่ะทุกคนจังหวะเนี้ยไม่น่าเลย สวยเพื่อนรีบปั่นเครื่องนี้เลยโอเคครับผมปั่นสอง เสร็จไปก่อนอีกหนึ่งเครื่อง โอเค ฉีกก่อน ผมว่าตัวนี้ถ้า ถ้าฆาตกรช่ำๆหน่อยผมว่ารับมือยากอยู่นะ แต่ว่าก็พอมีวิธีจู๊กอยู่นะครับผมพอมีวิธีจู๊กอยู่นะแต่ที่หลักๆสำหรับมือใหม่นะผมขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งล้างหน้านะ คือเราก็แบบปล่อยเจ็บไปแบบนี้ก่อน <laughs> เพราะยังไงเขาก็อ้วกใส่เครื่องยังไงเราก็ต้องปั่นเครื่องที่ติดอ้วกอยู่ดีอะ โอเคเหมือนจะมีคนไปช่วยนะผมเห็นควัน ควันสีเขียวๆล่องลอยไป อุ้ยเครื่องนี้ติดแล้วเหรอโอ้โหกะว่าจะมาปั่นซะหน่อยเครื่องนี้ติดแล้วนะครับผม ยังไงมีคนไปช่วยแล้ว โอ้เอ่อควันควันสีเขียวๆนี่คือเห็นไกลมาก เดี๋ยวผมจะรอช่วยคนนี้ดีวะ ผมว่าผมรอช่วยคนนี้ก่อนดีกว่าปะ โอเคฆาตกรน่าจะกลับไปหาอีกคนนึงนะครับผมเดี๋ยวเรา ขอดึงคนนี้เลยแล้วกันเอาแต้ม โหตอนนี้เกมถือว่าแบบเกมดำเนินช้าจัดเลยนะ ดึงเลยครับผม ฮิวไม่ได้นะฮิวไม่ได้เพราะว่า ตอนนี้ต่อยเอ่อฮิวไปเขาก็เจ็บอยู่ดีนะ ปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกันน่าจะยังมีเครื่องอยู่นี่ไงมีจริงด้วย <laughs> โอเคเราปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกัน แล้วเซตที่ผมเอามานี่คือแบบจัดมั่วมากคือผมพยายามหา meta ใหม่อยู่ แต่ว่าก็ผมว่า perk มองไม้นี่ก็เป็น perk อีก perk นึงที่สำคัญอยู่นะ เป็น perk ของตัวเคสเดนสันนะผมสามารถเอามาลองเล่นกันได้สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าไม้อยู่ตรงไหน เฮ้ยเหมือนจะกลับไปเฝ้าปะ โอ้โหกลับไปเฝ้าชัวร์ไม่ดิเขาน่าจะกลับไปอุ้ม ก็จะวิ่งไปช่วยเพื่อนซะหน่อย ไฟฉายนี่ผมไม่น่าจะได้ใช้หรอกดูทรงแล้ว <laughs> ไม่ได้ได้ใช้เอามาทีไรคือแบบจัดเต็มมาทีไรคือไม่ได้ใช้ตลอดเลย ปั่นเครื่องนี้เลยกัน นี่นะคือเราเจ็บไม่ไม่ดิเราเราติดเชื้ออยู่เราก็สามารถ เอ่อปั่นได้นะผมตอนนี้ <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้ว โอเค ขอไปดึงน่าจะกลับมาเครื่องระเบิดเมื่อกี้เขามีเสาขาวนะ มีเสาขาวเพื่อที่ฆาตกรทุกคนมี โอ้โหแล้วแบบเคสเขาขยันล้างหน้านะขยันล้างหน้าแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดึงเลยแล้วกัน เนี่ยเขาไหมเขาเก็บถ้าเสียงแบบเมื่อกี้นะผมก็คือฆาตกรเก็บอ้วกเลือดนะ อ้วกเลือดที่สามารถอ้วกใส่เราแล้วเราจะเจ็บได้เลยนะผม คือไม่ดีสำหรับเราสุดๆก็เพื่อนขยันล้างหน้ากันแบบนี้ก็น่าจะโดนแบบเออเยอะหน่อยนะครับผม โอเคขึ้นบ้านใหญ่ไปละ ผมต้องปั่นไฟว่ะไม่งั้น ไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะตายแล้วหนึ่งคนนะ คือลอรี่ตกเฟสสองแล้วนะผม โอเคผมปั่นเครื่องนี้แบบชิวๆก่อนเลยไม่น่ามายุ่ง โอเคครับผมได้เสร็จไปก่อน เปิดประตูนี้เลยกัน อุ้ยโหแล้วแขวนเสานั้น แขวนเสานั้นเลยเหรอ โอเคผมว่าผมควรเปิดประตูดีกว่าปะ นี่ไงเขาเก็บอ้วกเลือดอีกแล้วนะเพราะว่าเพื่อนเรานี่ขยันล้างหน้ากันเหลือเกิน คือถ้าเขาถ้าเรายิ่งล้างหน้าเขาก็จะยิ่งได้อ้วกเลือดเยอะๆนะครับผม ผมน่าจะเปิดประตูพอทันอยู่ปะ เลือดไม่น่าลดเร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> โอเคประตูด่านนี้ผมว่าเป็นประตูที่แบบสวยที่สุดแล้วนะที่ผมแบบเล่นมา มันเป็นกลไกแล้วก็ระบบเสียงอะไรต่างๆมันก็แปลกนะ โอเคผมก้าวๆไว้ก่อน เพราะเราอย่าเพิ่งเปิดนะกันผมว่าผมควรล้างหน้าว่ะ ไม่ล้างหน้าดึงไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะว่าเพื่อนสองคนจะตายละ โอเคเผื่อพลาดนะผมเราจะได้ เราจะได้เอ่อช่วยเพื่อนได้ ขอล้างหน้าก่อนถ้าเราล้างหน้าเราจะหายเจ็บนะ โอเคแล้วก็วิ่งไปน่าจะทันนะน่าจะทันผมจะเทรดเลยแล้วกัน ฆาตกรเฝ้าหรือเปล่าอุ้ยเหมือนจะเฝ้าแล้วมีอ้วกแดงด้วยนั่นน่ะ มีอ้วกแดงเลยแล้วผมจะเทรดไง มีคนเปิดประตูอะแล้วผมเทรดเลย อุ้ยไม่เห็นปะเนี่ย <laughs> เอ้าไม่เห็นเฉยโอ้โหฆาตกร โอเคแล้วเราวิ่งไป รอบล็อกคนนั้นดีกว่าเพราะว่าคนนั้นจะตายแล้วนะลอรี่ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า โอ้ไม่น่าทันว่ะแบบนี้ลงจัดอุ้ยทันปะเนี่ยทันโอ้ไม่ทัน โอ้แล้วแย่แล้วเพื่อนไม่ได้วะ แย่แล้วแย่แล้ว <laughs> โอ้ต้องรอมาก่อน โอเคตอนนี้เขาไม่มีอ้วกเลือดนะอุ้มหรือเปล่านะโอ้แย่ละเสานี้ปะ เสานี้ปะเนี่ย บล็อก เฮ้ยไม่ใช่เสานี้ว่ะเสาไหนอะ โอ้โหเพื่อนไม่น่าจะช่วยได้เนี่ย เสาไหนวะ เสาไหนอะ เฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนเอาเข้าไม้เหรอเข้าไม้เหรอเข้าไม้ <laughs> เอาเดินเข้าไม้แบบนี้ก็สวยดิโอเคแต่ว่าตอนนี้เราจะเจ็บแล้วนะ โอเคเราเจ็บเป็นอะไรที่เรียบร้อย อ่าแบบนี้ก็ <laughs> จังหวะฮีโร่อะทุกคน ได้ไงวะเนี่ย ความจริงเพื่อนต้องตายแล้วนะ <laughs> ขอตบมือก่อนเฮ้ยทำไมถ้าตบมือมันแปลกๆวะ ถ้าตบมือ <laughs> ถ้าตบมือโคตรแปลกเลย โอเคตบมือให้เพื่อนอีกอีกสักรอบก่อน <laughs> ถ้าตบมือแบบโคตรแปลกโอเคครับผม จี จี เพื่อนรอดเฉยวะ ฆาตกรเขาพลาดนะเขาเดินเข้าไม้แล้วผมก็พับหน้าเขาให้ไง ตัวอะไรอุ้ยโอ้โห Ghostface Ghostface ก็ว่าอยู่ทำไมฆาตกรเซตด่านนี้มา ฆาตกรเขาเซตด่านนี้มาด้วยผมแล้วเป็น Ghostface ด้วยไง แต่ว่าผมว่า Ghostface ไม่ค่อยน่ากลัวนะสำหรับด่านเนี้ย โอเคพยายามมองนะเราพยายามมองนะผมสำหรับ วิธีการเผชิญหน้าอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้มองหลังนึกว่าเขาจะเดินตามผมมาไง โอเค จุกก่อน ขอเวลาจุกอุ้ยไม่เอาเลยว่ะ โอเคถ้าวิธีการรับมือสำหรับตัวนี้นะผมเราพยายามมองเขานะ ถ้าเรามองเขาจะทำให้เราปลด stealth เขาได้นะ stealth ก็คือแบบ skill หายตัวเขาอะ เขาไล่เพื่อนปะ เหมือนจะมีคนเจ็บ เหมือนจะมีคนเจ็บ ขอวิ่งไปก่อนผมเอาไฟฉายมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า ไม่เป็นไรเราฮิวเอ้ยไม่ปั่นก่อนแล้วกัน ไม่ล้มตรงนี้เลยวะ ล้มใกล้ซะด้วยอุ้มปะน่ะอุ้มปะอุ้ยอ้าวสวย สวยดิจังหวะฮีโร่ <laughs> จังหวะฮีโร่ไปหนึ่งที อ่าไม่ได้อุ้มนะฆาตกร โอเคมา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 ได้ยินเสียงเท้า ก้าวข้ามไปก่อน น่าจะเห็นผมแล้วพยายามมองนะผมพยายามมอง มันจะมีเสียงเสียงเสียงขึ้นมาบอกเราอยู่เนี่ยเนี่ยพยายามมองนะแต่ว่าตัวนี้เหมือนจะเอา ระยะการมองลดลงนี่ครับผมตันหน้าไปก่อน ขอส่องไฟหน่อยแล้วกันขอใช้หน่อย <laughs> ชุดไฟด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ชุดเลือดด้วยนะพูดผิด คือพยายามมองเขาเรื่อยๆนะครับผม เขาจะเราจะปลด stealth เขาได้ เอาเอาแบบนี้ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย เออยังอยู่ยังอยู่ ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะโดนไปแล้วนะ โอเคผมพยายามมองให้เขาปลดนะ มอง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 เอ้ยผมจะทิ้ง โอเคอุ้ยโอ้มันจะปลดได้ด้วยนะน่ะ <laughs> ผมปลด stealth เขาได้เฉย เมื่อกี้แบบเสี้ยววินาที โอเค น่าจะพังเครื่องปะได้ยินเสียงพังเครื่อง พังเครื่องพังเครื่องแล้วก็น่าจะไปหาเพื่อนที่ดึงมา ปั่นก่อนเพื่อนช่วยกันปั่นก่อนอุ้ยโอ้โห โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนโกดเฟส <laughs> โกดเฟสผมผมแนะนำสำหรับคนที่แบบชอบเล่นตัวนี้นะหรือว่าคิดว่าอยากจะซื้อนะผมหมายถึงโกดเฟสอ่ะ คือผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับตัวเนี้ย ขอส่องไฟไปก่อน อุ้ยส่องไฟไม่ได้ด้วย พยายามมองครับผมนี่นะเราปลด stealth เขาได้ผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอ่าจากมุมมองที่ผมเล่นเซอร์แล้วเจอนะหลอกกระโดดอุ้ยไม่ได้วะอุ้ยโอ้ติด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 มันเป็นตัวเดินเดินดินกินข้าวแกง เอาไงเพื่อนอุ้ยโอ้โหตายยากไปก่อนหนึ่งทีไงแล้วตายยากคมๆด้วยไง ผมตายยากคมไง <laughs> โอเค โดดหน้าต่างไม่ได้แล้วต้องวนครับผมแต่ว่าคนนี้เขายัดไม้จัดเลยเนาะ นี่ไงยัดไม้เหรอเพื่อนยัดไม้ขอซองหน่อยแล้วกัน เปียงไปก่อนอืมตอนนี้ถือว่าได้ใช้ไฟฉายนะ โอเคผมจะฉีกไปเล่นตรงข้างหน้านะเฮ้ยเขา stealth ว่ะ พยายามมอง มองไม่ได้เพราะว่าคนนี้เขาเอาเหมือนจะเอาลดระยะการมองมานั่นเนี่ย ว่าน่าจะใช่เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นหลอกหลอกพับไม้นิดๆหน่อยๆ เฮ้ยทำไมแมสนี้มันไฟทะลุวะ ไฟทะลุเฉยเออยัดไม้เหรอเพื่อนยัดไม้เหรอตอนนี้เหลือแค่สองเครื่องแล้วนะ เขาจะไล่ผมจริงหรือเปล่าเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก <laughs> กระตุกมากช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้เฮ้ยเหมือนเขาจะไม่ตามปะ ไม่ตามหรือ stealth มาปะ ไม่แน่ใจ โอเคขอ ฮิวตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน นั่งแกะก่อนนะผมเพราะเราติดอ้าวเรียบร้อยนะแบบเนี้ยเหลือแค่หนึ่งเครื่องแล้วเนี่ยเพื่อนอยู่ตรงนี้หรอโอ้แล้วอยู่สองคนเลย ตอนนี้ขาไม่อุ้ยกำลังจะบอกว่าลอรี่โดนไล่แล้วล้มไปเลยไง โอเคไม่เป็นไรครับผมเราโดนลุมฮิวสองคน เร็วอยู่ เขาไม่มีหัวหมูด้วยนะ เขาผมไม่แน่ใจว่าเขาเอา perk อะไรมาบ้างอะ แต่ผมน่าจะปั่นเครื่องห้องสมุดได้ เครื่องห้องสมุดนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะ โอเคโดดแบบเบาๆไปก่อน สาวขาวปะ อุ้ยสาวขาวจริงด้วย มามาเพื่อนมามามา โหดีนะที่ผมมอง แล้วเพื่อนโดนจิ้มไปก่อน ไม่รู้ว่ามีคนมาช่วยเอ้ยโอเคดึงละโอ้ทำไมแบบพูดทีแล้วเพื่อนก็ทำเลยไงเพิ่งพูดยังไม่ทันขาดคำ โดดปะละ ตายยากคมคม ตายยากคมคม เพื่อนจะมาวนอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยไม่มีที่เล่นหรอพับไม้ทันปะ โอเคพับไม้ทันอยู่ สวยเลยผมจะพยายามปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จนะเพราะว่าเสียดายมากถ้าจะปั่นไม่เสร็จก็ <laughs> ไม่รู้จะ ไปปั่นเครื่องไหนละ หวังว่าเขาจะไม่กลับมา โอเคหายล็อกละเราปั่นได้ ผมเอาเสร็จอืมเสร็จเลยแล้วแขวนนี่เลยไง โอเคผมจะรอเนียนเพื่อนมี perk อันนี้ด้วยละ perk มองเห็นฆาตกรเวลาอยู่บนเสา จำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็น perk สายโซโล่นะผม perk ฟรีด้วย ดึงเลยเหรอ โอเคอุ้ยโอ้โหตีแบบ ตีแบบเงียบๆเพราะว่าเอาตัวนี้ไปเปรียบกับไมเคิลผมว่าไมเคิลน่าจะเล่นสนุกกว่านะ เอาจริง คือไมเคิลมันมี แอดออน เล่นได้เยอะกว่า ส่วนโกดเฟสนี่คือถ้าไม่ล็อกด่านมาคือเล่นยากมากเลยนะ ล้มไหนวะน่ะเหมือนจะวิ่งไปฝั่งนี้ปะ โอ้เราไม่ทันแล้วเนี่ย บอกว่าเขาจะหันหน้ามาแต่ว่ามันใกล้กำแพงมากเลยอะโอ้เราไม่ได้วะเพื่อนตายแล้วนะครับผม เราช่วยไม่ได้ละเราต้องออกประตู เขาได้ไปรอเลยวะ โอเค <laughs> ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้เราไปไปไปบล็อกไม่ทันผมว่าจะส่องไฟเท่าไหร่ โอเคเพื่อน มาหมุนไง เจ็ดสิบสองโอ้ไม่ได้วะ เจ็ดสิบสองเข้ามีดไงเอาหน้ารับมีดอุ้ย โอ้โห ทำไมผมกวักมือไม่ได้วะ โอเคครับผม จี จี แบบนี้น่าจะคิดว่าบวก
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้